แล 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 มาซอยป้าตุ้ยหาเงินอ่ะขึ้น ขึ้นเร็ว ขึ้นมา ขึ้น ขึ้น เหม็นเหม็นเหม็นไปนอนกิ่งนอนเกือกแต่ นะสกปรกนะสกปรกนะสกปรกไปนอนตะกิ่งนอนตะเกือก สกปรกหลาย สกปรกหลายสกปรกเอามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา เอาถ่ายรูปถ่ายรูปเซลฟี่เซลฟี่ เซลฟี่แน่เซลฟี่นะแม่เอ้ย เซลฟี่แน่เมื่อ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  ถ่ายรูปอืม ถ่ายรูปนะแม่ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปตัวเนาะสิได้เงินเนาะสิได้เงินมึง อืม บ่ถ่ายรูปเฮ็ดจั่งใดสิได้เงิน อืมตายแล้วตายแล้วตายแล้ว สิตอบบ่แหละ ถ่ายรูป หาถ่ายรูปหาหาเงินเด้อหึ พุ่นน่ะเอ๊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 ะ อะปากชีวีชีวี อะปากชีวีชีวี อีหมาตอแหลอีหมาตอแหล หมาตอแหล เอาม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 า มามาขึ้น ขึ้นขึ้นกระป่าแล้วขึ้นกระป่ามา มามามาขึ้นกระป่าขึ้นกระป่า ขาคือโอ้ยเหม็นเหม็นว่ะ มา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นไป เออ ผู้ให้ผู้ให้ผู้ให้ ผู้ให้ผู้ให้ผู้ให้ ผู้ให้ไอ้ดึงเด้อเด้งดึงไอ้เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงไอ้หมาตอแหลไอ้หมาตอแหลไอ้หมาเด้งดึงไอ้หมาเด้งดึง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 อืม เด้งดึงไอ้เด้งดึงไอ้เด้งดึง หมาไม่ใช่หมู หมา หมา ไม่ใช่หมูโอ้โอ้โอ้อ่ะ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  เอออ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ เฮ็ดหยังอ่ะสิดึงแต่ อ่ะ อ่ะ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  อ่ะอ่ะ อ่ะสิดึงอืม เอาดึงดู ดึงดู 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 เด้งดึง เด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงไอ้หมาตอแหลไอ้หมาตอแหลเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอืม เออสิกวยป้าว่าสันเถอะ เออจะกวยป้าพุ่นน่ะเออ กวยแต่เนี่ยฮะ กวยแต่ อุ้ย มันไส้มันไส้ ค่ะคลิปนี้ซ้ำนี้เด้อจ้ะ